Never gonna change, say I'm too stuck in my ways. I want all the money, I know she want all the fame. She a thug, but shorty pretty, that's that's what they give me. Pull up in a bubble Chevy, bumping Machiavelli. Overflowing with them dripping, let them to the kitchen. Say my sauce a little different, yours wasn't authentic. Someone ain't played their position, gotta blame the system. I'm like Pop in San Antonio, I need ambition. Say you got it, well I think I need a little more. Please don't embarrass us, act like you been somewhere before. It ain't my birthday, but I'm walking around with all this cake. I blew the candle out and wished the stuff a couple safe. I done put in so much work, it ain't no stop.
สวัสดีครับ สาย Loft Modify ครับ วันนี้เราพามาส่งงานอีกหนึ่งคันครับ เราอยู่กันที่ร้าน Loft Modify ครับที่เดิมฮะ คันนี้เป็น Ford Ranger สองพันยี่สิบ ครับ เอ็กซ์ แอล ที ใส่ชุดแปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ครับ Product by ที ดี เอ็น Hyper Sport ครับ Modify by Loft Modify อีกหนึ่งคันครับ เป็นสีเทาเข้ม สวยดุเท่มากเลยฮะคันนี้ คันนี้กับสเต็ปยกสองนิ้วครับ ล้อขอบยี่สิบสองครับ ยกสองนิ้ว ก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันว่าทำอะไรไปบ้างครับวันนี้ ก็ยังมีของที่เหลือยังไม่ครบ ก็เดี๋ยวลูกค้ากลับมาใส่ครับ วันนี้มาพี่เข้ามารับรถไปใช้ก่อน ก็เกือบครบแล้ว คันนี้ในส่วนของบอดี้ครับ ก็มีเปลี่ยนทางด้านหัวทั้งหมดครับ ทางด้านหัวด้านหน้าเปลี่ยนทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวกันชนหน้ากระจังหน้าครับ ไฟหน้า ชุดแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงถอดออกหมดครับ ใส่ชุดใหม่เข้าไปครับ แปลงเป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ตัว อเมริกาครับ ด้านหน้าไฟก็เป็นแบบนี้ฮะ ของแท้แน่นอนครับ Custom by F Sport ภูเก็ตครับ เมืองทองออโต้ซาว ด้านล่างมีโลโก้ ที ที เอ็น ครับ ล่าสุดเป็นไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวครับ แอล อี ดี ห้าดวง แล้วก็มีตัวเป็นกระจังหน้าโลโก้ไฟสิวสามดวงครับ ในส่วนของเอ่อต่อมาเป็นกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แท้ครับ แรงฐานใส่ตรงรุ่นกับรถบ้านเราได้ครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้าง ตัวเลนส์ปรับไฟฟ้าได้ครับ ต่อมาลงมาที่ชุด เอ accessory เพิ่มเติมฮะ มันไฟฟ้า e-board ครับ เช่นเคยฮะ ตามมาด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นชุด wide body ครอบ กระบะซ้ายขวาครับ ไม่ได้ถอดไม่ได้เจาะตัวถังครับ ครอบไปเลย ส่วนไฟท้ายนี่ยังไม่ครบครับ พี่ก็ใช้เป็นไฟท้ายแต่งของวีแลนครับ ตัวนี้ก็ใช้ในชุดของ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ไปก่อนครับ เอาไว้ขับเล่นก่อนครับ เดี๋ยวไฟท้าย มาก็มาติดตั้งใหม่ครับ ชุดครอบฝาท้าย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ชุดครอบฝาท้ายฟอร์ด กันชนท้าย ที ที เอ็น ครับ คันนี้เป็นกันชนท้ายตัวหนาครับ ที ที เอ็น เวอร์ชันสอง สามารถเป็นตัว ลากเรือได้ครับ หนามาก สีเป็น โฟร์ เค ครับ ด้านล่างมีรูเซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีไฟถอยให้สองดวงครับ ไฟสองป้ายพร้อม นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรู เอาไว้ใส่ที่ลากครับ ก็เราตามมาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเราก็ดีไซน์มาในส่วนของฝาถังน้ำมันครับ มี magnet เปิด แล้วก็ปลดล็อกด้านในครับ เติมน้ำมันได้ปกติฮะ เดี๋ยวเรามาลง detail รายละเอียดช่วงล่างครับ คันนี้เป็นล้อ แบรนด์ เอ็ก เอฟ Off-Road ครับ แบรนด์อเมริกาครับ เอ็ก เอฟ สองศูนย์สี่ ครับ ขอบ ยี่สิบสอง กว้าง สิบสอง ออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ ฮะ นี่ครับ เอ็ก เอฟ Off-Road เป็นสี flat black ครับ ประมาณนี้ ส่วนช่วงล่างนะครับ ด้านในเลือกใช้เป็นโช้คแบรนด์ฮอตติดครับฮอตติด sub tank หน้าหลังปรับแปดระดับ สปริง เค เค วัน หกห้าศูนย์ ฮะ ปีกนก option ปรับองศาได้ครับ ปรับความสูงที่สองนิ้วหน้าหลังเสมอกันครับ ตรงอเมริกัน รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ คันนี้สนนราคาคอร์สจะจบอยู่ที่ประมาณ สี่แสนนิดๆฮะ สี่แสนนิดๆคันนี้สนใจก็สอบถามมาได้ครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับ เต้ LOFT Modify ครับ แล้วก็เบอร์ผมเองครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด ครับ ต่าย LOFT Modify มีข้อสงสัยโทรมาสอบถามได้ครับ อยากได้รถแนวไม่เหมือนใครครับ เราทำมาแล้วกว่า สามร้อย คันครับทั่วโลก ไม่ต้องห่วงฮะชื่อนี้มั่นใจได้ครับ นี่ครับ LOFT Modify ติดต่อทาง Facebook ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช LOFT Modify ครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางติดต่อครับ ทางช่องทาง YouTube ครับ search ในช่องค้นหาว่า LOFT Modify ครับ อยากดูรถแนวอเมริกันครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor เท่ๆครับ เป็นข้อมูลศึกษาก็ดูได้ทาง YouTube ได้ครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีคันเด็ดคันหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับ